เขียวเหนียวซับเขียวเหนียวซับครับเป็นหัวที่เขาบอกว่าภาษาเพชรพลอยก็บอกหาค่าไม่ได้เพราะว่ามันราคาแพงสามชั้นถือหัวแดงครับ เฮงเฮงเลยทุกท่านครับไม่จับไม่จามสวยงาม ขอให้เฮงขอให้ตังค์เยอะๆครับ สวยทั้งสองหัวนะสวยงามใครเป็นคนเลือกเมื่อกี้นี้เนาะจริงที่เดียวครับเดี๋ยวให้เราลงมา
พี่ไม้ครับอย่าลืมมาไปไหว้ท่านประธานนะ พี่ไม้ท่านประธานเขาใจดีมาก
ครับผม ขอบคุณทุกเพจขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณคุณยาบอลทองใจด้วยขอบคุณครับ นี่ ได้แล้วตัวนี้ ถ้ากำลังทำงานของ
คุณเอกหลวงปู่ธรรม
คุณเอกหลวงปู่ธรรม กราบไหว้และขอในครับมาช่วยกันขอ โอ้ ขอบคุณ